สวัสดีน้องๆทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับ BIGCOKE NO.1 กันอีกเช่นเคยนะฮะน้องๆนะก็วันนี้พี่ก็อยู่กันใน map Roblox Rush Point อีกแล้วพี่เนี่ยต้องมากู้ชีพความสัมพันธ์นะครับเกมนี้อีกแล้วนะมันเป็นเกมคล้ายๆแนว Valorant นะครับน้องๆอ้อพี่ก็ว่าอยู่ทำไมมันเบาๆนี่มันต้องอย่างนี้หนุ่มเอาดิเฮ้ยยิงคู่ยิงคู่นั่นอยู่ฝั่งนี้ปะผมไม่ได้ซื้อปืนนะผมเข้ามาไม่ทันนะก็ใช้ปืนเท่าที่มีไปก่อนเอาละคนดูเอาล่วง
Last player standing.
last player เหลือเหลือผมคนเดียวแล้วคนดูแสดงว่ามันอยู่แถวนี้นะฮะมันยิงเพื่อนเราตายตรงเนี้ยเย้บอยอยู่ไหนนะสาวน้อยอุ้ยเอ้าแม่งเอ้ยทำไมโดนโหโดนหัวทีเดียวเอ้าเอ้าเอ้ามันแฮกเปล่าวะคนดูเฮ้ยผมกระโดดเลยนะเมื่อกี้มันยิงโดนได้ไงวะ <laughs> ไม่งงอ่ะพี่บอกเลยสไนอยู่ในมือพี่เท่ากับนรกนะครับน้องๆอย่าให้ต้องโม้อย่าให้ต้องโม้อืมไรเป็ดไรเป็ดขอแค่แบบอย่ามาเดินบังลายก็พอเข้าใจเปล่าไม่เดินบังลายเนี่ยตายยกทีมนะน้องๆอ่ะรอดูรอดูเดี๋ยวจะหาว่าพี่โม้อย่าหาพี่แบบขี้ฟันมาพี่โคกคอยดูมา it's good อย่าเดินบังลายรับรองตายยกทีมว่าแม่งมาด้านล่างชัวร์เลยใช่ด้วยมาด้านล่างนี่ดิเอาดิผมล่วงนะนี่ดิล่วงเป็นไงล่ะบอกแล้ววิ่งนาทีนี้ต้องวิ่งเฮ้ยเอาเอาปืนยิงไม่ได้ล่ะปืนยิงไม่ออกเฮ้ยใครยิงวะระแวงนะเนี่ย
Last player standing.
มันอยู่ตรงนี้มันอยู่ตรงนี้ นี่ดิไม่ตายด้วยนี่ดิไม่ตายด้วยเฮ้ยมันคนปะเนี่ยนี่ดิโฮ้พี่เฮลแมนมีเหลือสามตัวเหรออะไรอ่ะโอ้โหผมได้ปืนดีกว่านี้นะทำไมกูยังนำอยู่วะกูเล่นอย่างกากมันนำพี่ยังนำอยู่ได้ไงคนดูเอากิมสันมาแล้วดักล่างเลยรอบนี้แม่งมันชอบมีคนมาตุ๋ยล่างคนดูเพราะฉะนั้นเราจะลุยล่างนะครับเป็นไวไหมแมวดีกว่าดูเชิงดูเชิงเชิงตึงสักหน่อยอะไรวะเหงานะมันเนี่ยมันชอบมากันแต่มันเป็นอะไรเนี่ยน้องฮะพี่มาอยู่ตรงนี้แล้วไม่ต้องตามมาเอาไปอยู่ข้างบนไปพี่เองพี่เองมุมเนี่ยพี่เองหลอกเด็กไก่คุณดูมุมเนี่ยละนี่เดี๋ยนี่เดี๋ยตายอืมอย่าให้ต้องโชว์ ล่วง
One enemy remaining.
อย่าให้ต้องโชว์อย่าให้ต้องโชว์ ไม่ค่อยอยากจะเชิงหรอกแต่ว่าเซิงนักมวย <laughs> นี่มันคุมอยู่นี่หว่า ตรงไหนวะมันยิงกันตรงนู้น เหลือตัวเดียวเนาะ ตัวอะไรเหลือตัวเดียวอาการนี้ เหมือนเดินอยู่กับน้ำ ไปละกู ไปวางระเบิดดีกว่า เยี่ยวบอย รับรองหากันไม่เจอ อีฮี วางครับ อีฮีเอาเฮ้ยต้องกด E ค้างกดคลิกซ้ายนะ <laughs> ลืมลืม เฮ้ยบอย
Bomb planted.
โอ้โหว้าวชนะแล้วเหรออะไรวะเนี่ยง่ายเกินไปหรือเปล่าน้องนี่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  อืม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  ไม่อยากจะโชว์นะครับคนดูนะพี่เปลี่ยนเมาส์มาใหม่แล้วบอกเลยว่าเมาส์โคตรตึงนะรอบนี้ ใจมาคนดู มีแต่คำว่าตึง ยิงแบบโป๊ป้าโป๊ป้าล่วง แดมแดม รอบนี้นะบอกเลยไม่หัวก็ตัวแหละ <laughs> นำหนึ่งนำหนึ่งพี่นำหนึ่งนะ เนี่ยถ้ามันคุมข้างล่างได้ก็โอเค ได้ยิงถูกที่เฮ้ยระเบิดไม่มีใครเก็บว่ะเก็บเอง มันเอามุมไหนมันมุมนี้พี่เองน้องไม่ต้องยุ่งซื้อเกาะก่อนลืมซื้อเกาะเลย เฮ้ย เอาดีเอาดี เอวข้างล่างมาไหมสวย สวยไอ้นี่ล่วง <laughs> หมวกแตกหมวกแตก
One enemy remaining.
ล่วง ไม่ใช่มะม่วงแต่ก็ล่วงได้ให้ขอยาหน่อยดิหนุ่มเอ้ย ปิ้ว ไปเร็ววิ่งเร็ว โอ้ยโอ้ยเจอตีนโอ้โหเกือบตาย เกือบไปแล้วเกือบไปแล้ว โอ้ยเฮียระเบิดอะไรวะน่ะ กูหนีก่อนดีกว่า ไปเร็วไปเร็ว เฮ้ยยิงกันไปอ้า <laughs> มันต้องยิงครับมันต้องยิงเองครับคนดูมันเสี่ยงนะเราเราเลือดน้อยนะคนดูนะ นี่แผนสักหน่อยแผนสักหน่อย <laughs> เว้ยบอกแล้วอย่าให้พี่แบกนะคนดูนะ บอกเลยแบกขึ้นหลังเมื่อกี้เนี่ยแบกว่าลิงอุ้มแตง มันแปลกๆนะลิงอุ้มแตง <laughs> very nice very nice bro very nice แอบพี่เล่นนะปืนเนี่ยพี่บอกเลย คิมสันคิมสัน very good no หนึ่งคิมสัน เดี๋ยวนะเอาระเบิดแฟลชก่อนไหมระเบิดแฟลชเครื่องนี้แล้วระเบิดระเบิด ระเบิดตูมฝั่งนี้ พร้อมแล้วพร้อมแล้ว โอเคเข้าแผนสามสองหนึ่งเข้าแก๊ปเครื่อง เปิดแฟลชต่อ เอาแม่งโดนแฟลชตัวเองกูงง โดนแฟลชตัวเองนี่ไงอ่ะ ร่วงไม่ต้องมาลิงนะนี่น้อง แทนเลยครับเดี๋ยวเราไปรูปลมมุมนั้น เย่เย่บอย ว้าว เงี้ยว เอาเอาคนดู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 โหลดกินไก่นะโหลดกินไก่ มันมากู้มันมากู้ กู้กู้กู้เราก็ไม่สู้ หลบเลยหลบเลย
One enemy remaining.
มุมนี้ชัวร์ได้ยินเสียงคนดู กูกูกูละไม่สู้ <laughs> วาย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  ก็ตึงก็ตึงอืมบอกแล้วอย่าให้พี่ ชูอย่าให้พี่ชูลาสลาวอ่ะเรารอบรอบรอบสุดท้ายคนดูเอ้า
Last round in the
my god boy ก็ตึงก็ตึงเมื่อกี้นี่เราวางแผนผิดไปหน่อยคนดูนะเราต้องเคลี้ยงระเบิดแฟตตรงนี้ก่อนนี่ฮะไอ้ระเบิดควันระเบิดตูมตรงนี้ไปเลยเนี่ยมุมนี้แหละนะครับสเต็ปเขาเรียกสเต็ป พี บี เลยคนดูนะ บอกเลยว่าคนตรึงก็ตรึงสเต็ป พี บี มาพร้อมแล้ว มุมเนี้ยได้ชัวร์ เอาละนะคนดูนะเพียงไปเลย นี่เนี่ย ระเบิดแม่งไม่มีลักฟิสิกส์หาหิวอะไรเลยคนดูเกม ไปแล้วโอ้โหเต็มหน้า ขาวเลยนะ มุมเนี้ยมีมาไหม อย่าเดินลีลานะคนดูถ้าเดินลีลาแม่งตายได้ เมื่อกี้ปืนใครวะ ตกใจตกใจ โอ้อยู่ข้างบนอยู่ข้างบน โอ้โหแม่งเอ้ยมันมา ฝั่งขวา
One enemy remaining. Clutch.
อู้ตายแล้ว ทำไมเราไม่ได้ยินเสียงวะเมื่อกี้เนี่ยเป็นไปได้ยังไง อุ้ยเศร้า อะไรฮะ สลับฝั่งแล้วเอ้ยแบกอย่างดีเลยนะเมื่อกี้นี่คนดูนะ ออกมุมกลางฮะ ก็ได้อยู่ ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดนะครับคนดูนะ ไม่ได้ถือว่าน่าเกลียดเลย มันก็มันมันก็โอเคอยู่อะในมุมที่แบบเราเข้าไปยิงได้คนดู มันชอบบันดันกันจังวะตรงนี้ มองเลยเปิดก่อนได้เปรียบนะ ต้องเน้นหัวนะวันช็อต พร้อมแล้วพร้อมแล้วไปไปไป โดนละหนึ่ง โอ้ยอย่าเดินซ่อนกันเถอะพี่เอ้ย ทำไมมันเป็นอย่างนั้นกันวะ
One enemy remaining.
ผมมีผมนี้ ล่วง
Flawless.
ล่วงไปซะไอ้เปรต <laughs> นี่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 สามศพ เป็นไงล่ะน้องๆบอกแล้วพี่เนี่ยเทพเจ้า เอฟ พี เอส นะครับคนดูอย่าให้พี่เล่นเกมยิงปืนนะบิ๊กโคกเล่นเกมยิงปืนแล้วกระตึงแค่นั้นแหละ ไม่ได้กลับมานานไม่ได้กลับมานานเมื่อกี้นี้พี่ยิงเข้าหัวเต็มๆเลยคนดู อืม มันทำไมมันขึ้นตัววะ เอาเอาเอาพี Peacemaker ไปเหมือนเดิมนะครับ Peacemaker เรามันตึงอยู่แล้วนะคนดูนะนาทีนี้ โอ้ก็ไปแบบตึงๆตึงๆนะฮะ เงี้ยวเงี้ยว แล้วต้องคุมฝั่ง A ไว้อะคนดูนะ ไม่คุมฝั่ง A นี่เรียบร้อย ไป เล่นเกมไว เฮ้ยลืมไปแม่งโอ้โอ้ my god boy อะไรอะ ว่ามันปิงเหรอเมื่อกี้นี้ผมเลยโดนยิงเฮ้ยมันยิงเข้าหัวด้วยมันเกินไปนะ โอ้ไอ้นี่เล่นในมือถือชัวร์ โอ้โหเศร้าจริงๆเลยอนาคตทีม สวยครับ ให้มันโดนหน่อยได้ไหมพี่ โอ้เอาปืนกลละดีแล้ว เนี่ย skin สวยนะเราอะแต่ยิงไม่ได้เรื่องเลย
One enemy remaining.
คิดเยอะคิดเยอะเวลาเล่นเฮ้ยโอ้โหไอ้นั่นเล่นมือถือยิงตายมาอะไรวะโคตรตึง โทษทีละกันที่หมิ่นประมาทเราไปหน่อย บอกเลยนาทีนี้สไน
Match point.
match point ด้วยมาเตรียมพร้อมครับ ดอกนี้รับรองเฮ้ยมาเหลือสองคนแป๊บเดียวจบน้องๆคอยดู มึงเจอแน่สไนพี่สไนสุดโหดของพี่นะครับ Sentinel Sentinel รับรองล่วง วงลีปืนอะไรวะวงลีวัตเฮก Sentinel ตัวตึงครับ แดม มาดูมาดูคนดูคนดูดูนะดูนะ แบมล่วงละหนึ่ง ไม่ต้องเล่น ตัวที่สอง
One enemy remaining.
ที่สองอยู่ไหนนะที่รัก
Flawless.
โอ้จบแล้วเหรอโอ้ง่ายเกินไปหรือเปล่า มันง่ายเกินไปนะคนดูนะโอเคนะครับท่านผู้ชมนะก็ฝากไว้ด้วยกันสำหรับเจ้าตัวเกม Roblox Rush Point นะฮะใครอยากให้พี่เล่น part ต่อไปโชว์ปืนอะไรก็แนะนำมาได้นะครับก็ฝากด้วยกันสำหรับวันนี้วิโคตัวไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า ราชาโป